จากที่กัมอาจารย์เฉลิมชัยเคลื่อนไหวแล้ว ปมดราม่ามวยไทยและกุนขแมร์ พร้อมฝากข้อคิดให้ทุกคน อาจารย์เฉลิมชัยเคลื่อนไหว จากกรณีมวยไทยและกุนขแมร์ เหมือนหรือแตกต่าง พร้อมชี้ชัด ศิลปะทุกแขนง ล้วนสืบอิทธิพลจากรากเหง้ากันมาทุกยุค จากกรณีดราม่าเดือดข้ามชาติ หลังจากที่กัมพูชา เจ้าภาพซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เตรียมเปลี่ยนชื่อการแข่งขันมวย จากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ โดยได้อ้างว่าต้นกำเนิดของมวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์ต่อมาสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ อิฟม่า ได้ตัดสินใจไม่ส่งนักมวยไปร่วมแข่งขัน เนื่องจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ได้ยืนยันว่าจะใช้มวยไทยในการแข่งขันระดับชาติ นอกจากนี้ยังมีประเด็นของบัวขาวบัญชาเมฆที่ได้ออกมาโพสต์ยืนยันว่าตนไม่ใช่คนเขมร ล่าสุด เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่านรินทร์ธามาศ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ระบุว่าอาจารย์เฉลิมชัยขอพูดเรื่องศิลปะการต่อสู้ มวยไทยและมวยกัมพูชาหน่อยครับ โดยในคลิปมีการอธิบายถึงการพัฒนาการของศิลปะทุกแขนงที่ต่างได้รับอิทธิพลกันไปมา สุดท้ายเมื่อบ้านเมืองใดมีความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองก็จะพัฒนาศิลปะแขนงนั้นๆให้กลายเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน จึงอยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจเรื่องของศิลปะและอย่าได้นำมาเป็นประเด็นทะเลาะกัน เนื่องจากมีพัฒนาการทั่วโลกที่บ่งบอกถึงพัฒนาการดังกล่าวอย่างอียิปต์ยุโรปอาจารย์เฉลิมชัยได้อธิบายไว้ว่าศิลปะนั้นไม่ได้มีเพียงการวาดรูป การปั้นรูป สถาปัตยกรรม นาฏกรรม วรรณกรรม แต่ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ คือศิลปะการต่อสู้ด้วยมวย ที่กำลังออกมาซัดกันอย่างเต็มที่ ทั้งชาวกัมพูชาและพี่น้องคนไทย ซึ่งขอบอกเลยว่าแท้จริงศิลปะนั้นได้รับอิทธิพลกันไปมาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรป อียิปต์ กรีกตั้งแต่ยังไม่มีการก่อตั้งเป็นประเทศด้วยซ้ำ แต่ต่อมาเมื่อมีความเป็นประเทศจึงสร้างสิ่งต่างๆให้เป็นของตัวเองภายหลัง ทำให้บางครั้งศิลปะขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละประเทศมีความคล้ายคลึงกัน แต่มีการพัฒนาให้กลายเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศไป